แตงไทยโต แตงโมหวาน หมอนขวานผ้าขิด แหล่งผลิตสินค้าพื้นเมือง ลือเลื่องพระอาฮาม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 ด้วยความยินดียิ่ง
ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
การประเมินสถานศึกษาพอเพียง เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลโพไซ อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร เป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดยโสธร มีบทบาทในภารกิจการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอป่าติ้ว ให้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างมีคุณภาพและทั่วถึง โดยมีบุคลากรในสังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว จำนวน 13 คน ภายใต้การบริหารงานของนางปรียนุช อุ่นใจ ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ กศน. อำเภอป่าติ้ว ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว โดยได้กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เอกลักษณ์ และอัตลักษณ์ของสถานศึกษา ที่ได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาและภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในการดำเนินงาน วิสัยทัศน์ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว มีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งสู่ศตวรรษที่ 21 เอกลักษณ์ สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ควบคู่ความพอเพียง อัตลักษณ์ เก่งดีมีสุข เป็นพลเมืองดี หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 ทรงมีพระราชดำรัสแนะแนวทางในการพัฒนาบนหลักที่พึ่งตนเอง เพื่อให้เกิดความพอมี พอกินของคนส่วนใหญ่ โดยให้หลักความพอประมาณ การคำนึงถึงหลักความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ตลอดจนมีความรู้คู่คุณธรรม เป็นกรอบในการดำเนินชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการศึกษา โดยขับเคลื่อนงานตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งขอนำเรียนข้อมูลการปฏิบัติงานประกอบการขอรับการประเมินสถานศึกษาพอเพียง เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 ดังนี้ ด้านผู้บริหาร นางปริยนุช อุ่นใจ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารจัดการงานสถานศึกษาอย่างถูกต้อง ผู้บริหารมีการพัฒนาหลักสูตรหน่วยการเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ สามารถถ่ายทอดความรู้ ความเข้าใจ ประสบการณ์ การนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในสถานศึกษา และมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ขยายผลสู่ภายนอกสถานศึกษา เช่น ชุมชน สถานศึกษาอื่น หรือหน่วยงานภายนอก และยังได้นำไปปฏิบัติงานอย่างเป็นเหตุเป็นผล พร้อมประมาณตามศักยภาพของตน สอดคล้องกับโครงสังคม สร้างภูมิคุ้มกันที่ดีต่อตนเอง และใช้คุณธรรมนำความรู้ไปใช้ในการดำเนินชีวิต มีการจัดกลุ่มบุคลากรเข้าร่วมการอบรม การบริหารจัดการหลักสูตร และนำผลการประชุมมาขยายผลให้กับบุคลากรได้รับทราบ มีการประชุมร่วมกันกับภาคีเครือข่าย ครู บุคลากร และกรรมการสถานศึกษา ตัวแทนผู้ปกครอง ร่วมกันวิเคราะห์หาแนวทางร่วมกันในการบริหารจัดการ และพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติ และนำไปใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการจัดการเรียนการสอน การจัดกิจกรรม โครงการ สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา คือเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้คู่คุณธรรม โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นักศึกษามีความรู้ มีคุณธรรม นำความรู้ ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต ใช้บูรณาการจัดการเรียนการสอน และจัดกิจกรรมโครงการต่างๆ อย่างต่อเนื่อง มีการนำวิสัยทัศน์ในการบริหารจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานของคณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักศึกษา ด้านครูและบุคลากร ครูและบุคลากรของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว ได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ ความเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และวิธีการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษาได้อย่างถูกต้อง โดยได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนให้ศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง และเข้ารับการอบรมจากหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานภายนอก ส่งผลให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาตระหนักและเห็นคุณค่าของการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครูสามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการออกแบบและจัดการเรียนรู้ มีแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ด้านผู้เรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว ได้ส่งเสริมและพัฒนานักศึกษาให้มีความรู้ความเข้าใจเรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นักศึกษาตระหนักในความสำคัญ เกิดศรัทธา และเห็นคุณค่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข บนพื้นฐานของความพอเพียง มีความรู้ ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นักศึกษามีส่วนร่วมในกิจกรรมของโครงการที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทุกงานตามพันธกิจของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว ด้านคณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้วทุกท่าน เป็นผู้ที่มีความรู้ ความสามารถในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ ข้อมูลข่าวสารในชุมชน มีการเข้าร่วมกิจกรรมที่ชุมชนจัดขึ้น และมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การดำเนินการจัดโครงการที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจพอเพียง จะมีการประสานคณะกรรมการสถานศึกษา ร่วมเป็นเกียรติ และเป็นวิทยากรเสริมในด้านการดำรงชีวิตแบบพอเพียง เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับผู้เรียนได้นำไปเป็นต้นแบบในการใช้ชีวิตประจำวัน ด้านอาคารสถานที่แหล่งเรียนรู้และสิ่งแวดล้อม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว มีการวางแผนเพื่อพัฒนาอาคารสถานที่ร่วมกับภาคีเครือข่าย ให้มีความพร้อม สะอาดสวยงามปลอดภัย เหมาะกับการจัดการเรียนการสอน และเป็นแหล่งเรียนรู้ ห้องวิชาการศาสตร์พระราชา และฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีผู้รับผิดชอบดูแลรักษาอาคารสถานที่อย่างชัดเจน มีการจัดฐานเรียนรู้ที่หลากหลาย เพียงพอกับผู้เรียนและประชาชนทั่วไป สอดคล้องกับภูมิสังคมของสถานศึกษา เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง และเสริมสร้างผู้เรียนให้มีพื้นฐานสี่ด้าน ได้แก่ มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อชาติบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองดี ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้านความสัมพันธ์กับชุมชนและหน่วยงานภายนอก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว ได้ดำเนินการจัดประชุม วางแผนร่วมกับภาคีเครือข่ายในการทำงาน เป็นการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษา ในระดับอำเภอ ตำบล หมู่บ้าน ในระดับอำเภอได้ทำบันทึกความร่วมมือ MOU ระหว่าง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว กับหน่วยงานสำนักงานเกษตรอำเภอ ส่งเสริมให้ความรู้การทำเกษตรทฤษฎีใหม่ บันทึกความร่วมมือ MOU ระหว่างศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว กับหน่วยงานสาธารณสุข ในการตรวจรักษาสุขภาพนักศึกษา ส่งเสริมการอ่าน การผลิตผู้ดูแลผู้สูงอายุ ระหว่างกระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงสาธารณสุข บันทึกความร่วมมือระหว่างศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว กับสถานีตำรวจภูธรอำเภอป่าติ้ว ในเรื่องการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด จากการดำเนินกิจกรรม และการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษา จากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย ทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์จากความร่วมมือกันระหว่างสถานศึกษากับหน่วยงานภาครัฐ เอกชน ผู้นำชุมชน องค์กรต่างๆ ก่อให้เกิดเศรษฐกิจพอเพียงแบบพื้นฐาน ที่เน้นความพอเพียงในระดับบุคคลและครอบครัว คือการที่สมาชิกในครอบครัวมีความพออยู่พอกิน มีอาหาร สามารถตอบสนองความต้องการพื้นฐาน หรือปัจจัยสี่ของครอบครัวได้อย่างมีความสุข มีความเป็นอยู่ มีคุณภาพชีวิตที่ดี ใช้สติปัญญาในการดำรงชีวิต ไม่ประมาท รู้จักการแบ่งปัน พึ่งตนเอง และช่วยเหลือกันในครอบครัว ชุมชน และสังคมต่อไปได้
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง